สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูน ผู้บ่าวหน้ากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ โอ้สิเว้าถูกเว้าผิดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตามคำโบราณเพิ่นว่าครับ ช้างงามอยู่กลางป่ามื้อนี้ <laughs> บ่าวจูนตะลุยมากลางเคิ้นว่าสวนหยังนี่เหรอทุกอย่างสวนซัมมะปีนะครับมื้อนี้มาอยู่กับหนุ่มหล่ออ่าชื่อว่าจังไดเนาะครับผู้หล่อๆนี่
อ่าสวัสดีครับตุงตุงครับผมเอ่อครับผม
ครับผม ตุง ชื่อตุงนะครับเนาะ
เฟซบุ๊กกาเด็กบ้านนอกธรรมดาครับ
เจ้าของ Facebook เด็กบ้านนอกธรรมดา
ครับผม
นะครับ เจ้าของอ่าคอกงัว เซเว่น เอ็กซ์
เซเว่นเอ็กครับ
ครับคอกไม้ไผ่
คอกไม้ไผ่ครับ
โอ้สุดยอดพี่น้องสังเกตด้วยครับข้างหลังเนี่ยคอกไม้ไผ่แต่ว่าในความที่เป็นคอกไม้ไผ่ครับนี่คือสิ่งที่บ่าวจูนอ่าได้คุยกับน้องเพิ่นครับ นี่คือความสุดยอดของคอกไม้ไผ่เพราะว่างัวอยู่นี่มีแต่งามๆ <laughs> ในความโชคดีก็มีความโชคร้ายเพราะว่าตอนที่คุยกันเนี่ยมีงัวอยู่เกือบสิบโต
ครับ <laughs> ก็แบ่ง
แม่นบ่ ตอนนี้เหลือแค่นี้
แบ่งพี่น้องเพิ่นไปเรื่อยครับ
เออแบ่งพี่แบ่งน้องงัวงามเนาะครับเนาะ
มี มีผู้มักก็แบ่งไปครับ
ครับงัวงามๆมันก็ได้แบ่งไปไว้ <laughs> เหลือสามนะครับเหลือหนึ่งสาวกับอ่าหนึ่งโคมมาเบิงสาวแรกพี่น้องสาวนี่เป็นลูกผู้ใดครับนี่
เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ
ห้าสองศูนย์อันนี้ใบเกิดเพิ่นเนาะครับเนาะเอเคห้าสองศูนย์นะครับอุ้ยหลอดสีเสียหลอดสีเสียเด้อพี่น้องอ่างัวเพิ่นคลอดตั้งแต่เดือนสามปีหกสองแม่นบ่ครับ
ครับใบเกิด ครับ
ฮอดมื้อนี้ก็ประมาณสิบ
สิบห้าเดือนครับสิบห้าเดือนหน่อยๆ
สิบห้าเดือน สิบห้าเดือนนะครับเนาะเป็นลูกของพอห้าสองศูนย์พอมดแดงนะครับท้ายเพิ่นสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
บวก
วัดวัดเบิ่งมื้อวาน
อ๋อหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกแล้ว
ครับ
อ๋อหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วพี่น้องแข้งขาถือว่าใหญ่ครับสีแดงจนแบบแดงจนส่ำเนาะครับเนาะ
<laughs> แดงแสบตาครับ
แดงจนแสบตาเลย
สไตล์ห้าสไตล์ห้าสองศูนย์ครับ
<laughs> ครับสไตล์พอมดแดงครับห้าสองศูนย์อ่าหูเสมอปากเนาะครับเนาะ
สไตล์พ่อมดแดงครับ ครับหูเสมอปาก
คลิปหูดำออกโบดหนังนี่อู้มือ
แข้งขาใหญ่ครับ
บ่าวจูนไปกำมึงแล้ววังหันหนา <laughs> หนังหนาแห้ง
หนังหนาแข้งขาใหญ่ครับ
หนังหนาแข้งขาใหญ่
นมนมกะซีนมครับ นมสวย
ครับ นุ่มสวยเลย
ครับ
สไตล์แบบนี้คือถ้าเป็นสนามงัวประกวดลูกผสมนี่คือได้เลยแม่นบ่ครับแบบนี้
กะ
เขาเขาลักษณะบ่
กะกะตามสายตาผมกะ <laughs> กะเรื่องเรื่องสีเรื่องหยังก็ได้อยู่ครับ
เขาได้
แต่ว่าก็คันลงสนามก็ย้านย้านสู้เพิ่นบ่ทันได้อยู่
ครับ
<laughs> แต่ว่าคัน
<laughs> ขุนอีกหน่อย
ครับ
ขุนอีกหน่อยได้นะครับเนาะงัวประมาณสิบ
เว้า
สิบกว่าเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ สิสิบกว่าเดือนครับ
ยังงัวสาวน้อยพี่น้อง
ครับ
โค่นหางกลมใหญ่เลยครับท้ายใหญ่นี่ขนาดเพิ่นว่าให้นี่ได้เด้นี่เข้าสนามให้นี่ได้เด้พี่น้อง
<laughs>
บ่าวจูนเนี่ยเดี๋ยวใจละลายเลยครับ แข้งขาใหญ่เพิ่นน่าสิกระทบมาอยู่นะครับเนาะ
ครับก็น่าจะติดกระทบจักหน่อยครับ เพราะว่าทรงทรงหูก็จะก็มีก็มีจักหน่อย
ครับ ครับมีหู
แต่ว่าก็ก็บ่แม่นแบบว่าหูยาวครับ
ครับหูเสมอ
บ่บ่ถึงปากครับบ่ถึงครับบ่ถึง
บ่ถึงปากถึงสั้นดังพอดี
ครับ
ครับ
หน้าตาสวยครับ
เฮ็ดเฮ็ดเขาแล้ว
เฮ็ดเขาเรียบร้อยครับ
ครับผมอ่าเบิ่งกลางหลังพี่น้อง
เชื่องครับ
โอ้ยบ่าวจูนเห็นกลางหลังแล้วเป็นผู้
<laughs> หลังเป็นร่องเลยครับ
เป็นผู้วันทุเรียนเนาะ <laughs> วันเป็น
ครับขวัญหลังขวัญหลังก็จับตำแหน่งตำแหน่งดีครับ
ครับอ่าขวัญอยู่หมองนางทับพอดีพอดี
ครับขวัญ
ครับ หนอกง่ามกลมนะครับตรงขาหนาเป๊ะเลยนี่คือตามลักษณะอ่าข้อสร้างนี่หายห่วงเลยพี่น้องต่างใหญ่นะครับเนาะพูดถึงว่าเป็นบามันเลือดสูงได้เลยเนาะครับแบบนี้เนาะอ่าเพิ่นได้พอมาหลายครับแม่เพิ่นอาจจะมีกระทบอยู่แล้ว
ออกใหญ่ครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับอ่ากระทบอ่าบามันน้ำเนาะ
ครับ ลูกกระทบบราห์มัน
ครับเปิดราคาไว้ส่ำใดครับนี่พาพี่น้องสนใจ
เปิดไว้แสนสี่หมื่นเก้าพันครับตัวนี้
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ครับต่อรอง
ราคาห้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นี่คือราคาห้องเนาะครับเนาะอ่างัวเพิ่นงามพี่น้อง
ครับ
นอกจากข้อสร้างแล้วก็เรื่อง
ชีดชีดชีดสวยครับ ลึงสวยครับ
ชีด อ่า
บ่
บางคนเอิ้นลึงเนาะ
ครับ บางคนเอิ้นลึงบ้านเราเอิ้นลึงครับแต่ว่าตำแหน่งไอ้ภาษามาตรฐานสากลเนี่ยก็เพิ่นเอิ้นชีด
อ่า ครับบ้านเฮาเอิ้นลึง ชีดนะครับอันสะดือนั่นล่ะพี่น้อง
ครับ ตำแหน่ง ครับสะดือ <laughs> ครับบ่หย่อนบ่ยาน
<laughs> สะดือ บ่ย่อนบ่ย่านกระชับพอดีนะครับ
เกินไปครับ เต้านมก็งามครับ
อ่าเต้านมก็งามนะครับบ่มีติงบ่มีหยังนะครับเนาะนี่คือแม่หนึ่งเป็นลูกหาสองศูนย์นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ครับผม
ราคาห้อง
ครับผม
อ่านี่คือราคาห้องอ่ามาเบิ่งผู้สาวน้อยดื้อๆบ้านพี่น้อง
เอาตัวนี้ไปผูกผูกไว้ก่อนก็ได้ครับ
อ่า เอาตัวนี้ผูกไว้ก่อนพ่อเดี๋ยวเพิ่นสิโอนอัวใส่กัน <laughs> สาวน้อยกับแม่นี่นะครับอ่ามาเบิ่งแม่เพิ่นก่อนพี่น้องเอาอยู่หันก็ได้ครับบ่เป็นหยังแม่เพิ่นอยู่กลางแดดพอดีพอดีนะครับแม่เพิ่นนี่ท้ายสูงเท่าใดครับนี่ร้อยห้าสิบ
อ่า น่าจะประร้อยร้อยห้าสิบนี่แหละครับ
ห้าได้บ่
ประมาณร้อยห้าสิบ
เกือบเกือบร้อยห้าสิบห้าเนาะครับเนาะถึงบ่
ร้อยห้าสิบห้าบ่บ่ถึงครับตะละตลับเมตรเด้วัด
บ่ถึง
<laughs> บ่ได้สายตา ก็คือเว้ากันแบบตลับเมตร
<laughs> ครับตลับเมตรเลย
ครับตลับเมตรเลย
โอ
เพ้ราะว่าส่วนสูงนี่เป็นเรื่องสำคัญครับ
สุดยอด
เพราะว่าคันต้มตัวกันมันก็ขาดไปหลายครับ
ครับผม บ่ได้ ครับ
มันมันตัวกันบ่ได้
เออ วัดแล้วประมาณร้อยห้าสิบ
ก็คือเฮา ประมาณร้อยห้าสิบครับตลับตลับเมตรเลย
ครับประมาณร้อยห้าสิบครับผมจากตลับเมตรเนาะครับเนาะโอ้
ครับ เอาเอาไปพุ่นอีกก็ได้ครับ
อ่ามากลางแดดก็ได้พ่อ
เอาหยับไปพุ่นก็ได้
ครับให้พี่ให้น้องเห็นนะครับ
ครับ
อ่าประมาณร้อยห้าสิบพี่น้องโอ้สุดยอดบานนี่ยืนเที่ยงทีรี่แล้วพี่น้องแข้งขานี่ถือว่าใหญ่เนาะครับเนาะแม่นี่
ครับ ครับใหญ่ครับกลางๆแล้วครับ
ครับ ครับถือว่าถ้าเทียบกับลำโตเพิ่นกะ
<laughs> ส smooth ครับ
ใส่ได้
เบิ่ง smooth เบิ่งง่ายครับ
สมูทเบิ่ง smooth เบิ่งงามเลยพี่น้องแข้งขา
ชีด ชีดสวยเต้านมสวยครับแม่น
ครับเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกโตที่สามในท้องครับรอรอตรวจท้องครับ กับแลมโบ้ทีเคห้าเจ็ดเก้าครับ
ครับ ใบนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
แลมโบห้าเจ็ดเก้า ที เค ห้าเจ็ดเก้าครับพี่น้องเพิ่นผสมไว้เมื่อ วันที่เท่าใดนี่
วันที่สี่
สี่สิงหา
ครับสี่สิงหาครับได้เดือนเดือนหนึ่ง
ครับ หนึ่งหนึ่งเดือนพอดี
ครับเดือนน้อยๆเดือนสองมื้อสามมื้อครับ
ครับ มีใบมีหลอด
ครับมีใบมีหลอด
นะครับเนาะแต่ว่าผ่านรอบแล้วรอบหนึ่ง
ผ่านรอบหนึ่งครับสิเข้ารอบสองครับ
เหลือ สิเข้ารอบสองแล้วนะครับ
หมออิ๋วเป็นคนผสมเองครับตัวนี้ <laughs> บ่มีบุญบ่ได้ผสมง่ายๆเด้ครับ <laughs> ครับ
<laughs> แม่นว่าหมออิ๋ว หมออิ๋วนี่เพิ่นอยู่ไสครับนี่
เป็นเจ้าของแลมโบ้ครับอยู่ขอนแก่นครับ
อ๋อ
เป็นเจ้าของแลมโบ้ ที เค ห้าเจ็ดเก้าเลยครับ
เจ้าของน้ำเชื้อเลย
แม่นครับเจ้าของงัวเลย
เจ้าของงัวพอพันธุ์เลย
เพิ่นครับเพิ่นบ่ขายน้ำเชื้อให้ผู้ใดเพิ่นผสมเองอย่างเดียว
ครับ
ครับ
นั่นหมายความว่ามาตรฐานค่อนข้างสูง
ครับมาตรฐานค่อนข้างสูง
โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องอ่าลูกสามในท้อง
ครับ
บ้านนี้ข้างๆนี่ลูกผู้ใดบ้านนี่
ข้างๆนี่เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับ
เป็นลูกสาวซี วายศูนย์เก้าหก
ครับ อายุสามเดือน
ครับ
ครึ่งครับสามเดือนครึ่ง
สามเดือนครึ่งใบนี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
มีใบมีหลอด
ครับมีใบนี้
โอ้ฟาร์มน้องเพิ่นมาตรฐานในพี่น้องมีใบมีหลอดถูกแบบสืบหาได้ว่าพ่อใดแม่ใดเนาะครับเนาะผสมไว้เดือนแปดปีหกสองบ่
ครับ ครับคลอดคลอดเดือนหาครับคลอดคลอดกลางเดือนห้าครับ
คลอด คลอดเดือนห้าปีหกสาม งัวประมาณสามเดือนตอนนี้ส่วนสูงถ่ายเพิ่นเท่าใดครับนี่
ตัวลูกบ่ได้วัดเลยครับ ประมาณร้อยน่าสิร้อยบ่ทันถึงร้อยยี่สิบหรอกมั้งครับหรือถึงบ่ผมก็บ่แน่ใจ
ครับ
ประมาณเพียง
อ่าเดี๋ยวบ่าวจูนเบิ่งนะครับ
ครับ
ประมาณร้อยสิบ
ครับ
ร้อยสิบหาได้
ครับ
เกือบๆเนาะครับเนาะแต่ว่าประเภทขี้ดื้อนี่หายห่วง <laughs> ตามอายุเพิ่นนะครับเป็นลูกซี
กำลังกำลังกำลังเชื่องครับ
วาย ศูนย์เก้าหก นะครับโอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งแผงหลังเพิ่นตีละพี่น้อง
หลังเป็นร่องครับตะหนอกไงสีเข้มครับ
ครับ
สีแดงเข้ม
อ่าเจ้าของเพิ่นสิอธิบายดีเพราะว่าเพิ่นเป็นงัวเป็นคนเอางัวเข้ามาอ่าเว้าลักษณะเด่นกันนะครับงัวแม่นี่
ลักษณะเด่นตัวลูกสาวเขาคือหลังกว้างครับ
ครับ
หลังกว้างตะหนอกไงเม็ดสีเข้มครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สังเกตเบิ่งขีดครับเบิ่งขีดเบิ่งลึงจะได้แม่มาครับ
ครับ ครับอืม
เต้านมสวย
ครับอ๋อหมายถึงว่าจากเต้านมมาหาอ่าฉีดเพิ่นนี่มันสิ
อ่า ครับมันมันมันสี
เหมือนเหมือนของแม่เพิ่นเลยเนาะ
ครับเหมือนของแม่ครับได้แม่
เจงว่าแบบนี้น้ำนมนาสิดี
น้ำนมแม่ดีครับกินกินแป๊บเดียวก็เซาก็เซา
ครับ <laughs> ครับน้ำนมแม่เพิ่นดี
ครับเพราะว่า ครับ
อืมหนังหนา
หนังหนาครับ
ครับผมอ่าต่างข้องาม
ครับ
ย่นนะครับแข้งขาเทียงเลยเนาะครับเนาะ
แข้งขาก็เที่ยงดีครับแข้งขาก็สมโตครับ
ครับ อืมสมโตเพิ่นโอ้ยอ่าบางพี่น้องบางคนมักมักเบิ่งถ่ายเดี๋ยวบ่าวจูนจะให้เบิ่งนะครับถ่ายใหญ่โค่นหางเปเนาะครับเนาะ
เมืองไทยครับ ครับ
เครื่องดำได้แม่มาหลาย
หลังหลังก็ตรงดีครับ
หลังตรงดีพี่น้อง
หลังเป็นแผ่นเป็นร่อง
อืมขวัญอยู่หม่องนางทับอุ้ยหลังนี่บ่าวจูนมักแห้ง
ครับขวัญสวยครับ <laughs>
สองคืบพี่น้อง <laughs> เอ้าทั้งนั้นสิยอกันนี่คืออีกคมหนึ่งที่ยังให้บ่าวจูนได้เห็นในมือนี้
ครับ <laughs>
<laughs> เปิดราคาบ่ครับคมนี่
คมนี่ก็เปิดแบบ เปิดแบบกันป่วยไว้สองแสนเจ็ดครับ
เปิดแบบกันป่วย
ครับเพราะว่า
หมายถึงว่าผู้ใดมักนำจังมาเอา
<laughs> ครับ แต่ว่ากะแม่มันกะน่าจะท้องครับรอรอแค่ตรวจท้องครับ
<laughs> ครับ ครับรอแค่ประกัน
ก็คือสายพันธุกรรมทางพ่อทางแม่กะทั้งทั้งลูกสาวเขานี่กะบ่ถือว่าแพงครับ ราคาส่ำนี้ครับ
ครับ ถือว่าโอเค
<laughs> ครับ
นะครับเนาะอ่า งามพี่น้องงามแม่นี่ครับทรงลูกถือว่าทรงลูกงามเนาะครับเนาะ
ยืนสวยๆลูกยืนสวย
อ่าถือว่าทรงลูกงาม
ๆอ่า
เพิ่นท่านได้ฝึกนะครับเนาะ
กกกำลังครับกำลังหยอกเล่นครับ
กำลังฝึก กำลังผ้าฝึก
ครับ
นะครับแล่นแรงแข้งแรงแข้งพี่น้องมันหันเป็นดีใจมันได้ออกจากคอกนะครับ
เขาอะแผลเขากำลังหายครับหายดีแล้ว
ครับ เอาไปเฮ็ดเขาแล้ว
สวยครับ ครับขุดเขาเรียบร้อยครับ
อืมขุดเขาเรียบร้อยพี่น้องโอ้สุดยอดเลย สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
ครับ
นี่คือราคาห้องนะครับเนาะ แม่นบ่ต่อรองได้หลายบ่ทั้งนี้
หันหน้า อ่า <laughs> ต่อรองกันพอคุยกันได้ครับจังจังจังคุยกันครับบ่ยากครับ
ครับ จังคุยกันอ๋อ
ยืนสวยๆลูก
อ้าวเดี๋ยวถ้าปิดคลิปแล้วบ่าวจูนสิได้คุยได้บัดนี้
<laughs> ลูกสาวพ่อหลานสาวพ่อใหญ่ตู่ครับตัวนี้ <laughs> หลานสาวเสียตู่
หลานสาวเสียตูนะครับหลานซีวาย
<laughs> ครับ ลูกสาว ซี วาย
ลูกสาวซีวายศูนย์เก้าหกนะครับพอเพิ่น
สวยครับตัวนี้
โอ้ยงามครับ
ตัวนี้คันใหญ่ทันประกวดบุรีรัมย์กะ <laughs> กะ
ว่าสิพาไปอยู่
ว่าสิพาไปอยู่ครับมันมันยังหน่อยก็เพิ่นโพดครับตัวนี้
ประกวดบุรีรัมย์นี่คืองานประกวดทั้งสองสายพันธุ์เนาะครับเนาะ
อ่าแม่นครับมีลูกผสมก็มีครับเลือดร้อยก็มีครับ
ทั้งลูกผสมและเลือดลอย ครับอืมผู้ใดอยากไปกับต้นเดือน
เอ่อต้นเอ่อ
ต้นเดือนธันวา
ต้นเดือนธันวาครับ
ครับปีนี้เนาะครับเนาะก็อีกประมาณสามเดือน
ต้นเดือนธันวา แม่นครับอีกประมาณสามเดือน
น่าสิถึงอยู่มั้งบ่าวจูนว่า เบิ่งเนื้อหนังเพิ่นแล้ว
<laughs> ครับ
อ่าเพิ่นเริ่มประกวดรุ่นรุ่นเล็กนี่คือหกเดือนบ่ครับ
อ่าผม
งัวอายุหกเดือนบ่หรือแปดเดือน
ผมก็บ่มั่นใจคือกันครับประมาณหกเดือนนะครับ
อืม ประมาณหกถึงแปดเดือนเนาะ
ครับ
น่าสิคล้ายๆของปากน้ำโพนะครับเนาะ
ครับคือกันครับ
แม่นบ่ น่าสิรุ่นเดียวกัน
แต่ว่าบุรีรัมย์จะมีประกวด เอฟ หนึ่ง
ครับ
ลูกผสมครับแต่ว่าอันนี้คือสิยังบ่ได้ตีเบอร์ยังบ่ยังบ่ทันหรอกครับ
ครับ
<laughs> ปั้นปั้นไว้รอครับตัวนี้
<laughs> ปั่นไปล่อ
ครับ
ต้นปีหน้าหรือสั่งกับปีหน้านะครับโอ้สุดยอดเลยพี่น้องลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับแม่ลูกโคมนี่เพิ่นเปิดไว้กันป่วยเพิ่นว่า
ครับ
สองแสนเจ็ดหมื่น บาทราคาห้องนะครับอ่าบ่าวจูนสังเกตเห็นอ่าแม่เพิ่นใส่เมาหรือว่า
ใส่ขุมครับภาษา
ขุมนะครับบางคนเอิ้นเมานะครับเนาะขุมเป็นสแตนเลสบ่ครับนะ
ครับ แม่นครับสแตนเลสแท้ครับหนังแท้ครับก็คืออันนี้ก็คือเป็น
ครับ
เป็นงานของทางเฮาผลิตขึ้นมาให้พี่น้องชาวงัวงามเฮาได้ใส่กันครับ
ครับ อืมครับ
ก็คือเฮาก็เอามาใส่งัวเจ้าของนำครับ
มีขาย
มีขายครับอยู่นำเฮามีขายเอ่อพี่น้องเพิ่นที่ สั่งมาทางเฟซเฮาก็ส่งฟรีให้ทั่วประเทศครับ
ครับอ๋อเอาแต่ราคาโตมันเองส่วนค่าส่งเขาส่งให้ฟรี
อ่าค่าส่งฟรีครับก็คือ
มีมีจำนวนยอดบ่
จำนวน
ว่าต้องสั่งเท่านี้เท่านั้นจังสิส่งฟรี
อ่าเส้นเดียวก็ส่งครับเส้นเดียวก็ส่ง
ส่งส่วนเดียวก็ส่งส่งฟรี
ครับผมส่งฟรีครับ
อ่าอย่างที่แม่เพิ่นใส่นี่คือใส่ใดครับนี่
ไส้ L ครับแม่พันธุ์นี่จะเป็นไส้ L
ครับ
ครับแม่พันธุ์ไส้ไส้
เฮาเฮามีจักใส่ครับนี่
L อ่ามีเบอร์ เอส เอส ครับ
ครับ
เล็กเล็กสุดก็คือเบอร์ เอส เอส ครับคือตัวนี้จักหน่อยจักหน่อยเฮาก็สิเอาใส่ขุมหนังแล้วครับ
ครับตอนนี้ยังเป็นเสือก
ตอนนี้เฮาใส่ขุมขุมเชือกครับขุมเชือกนี่ก็เฮาเฮาก็มีขายครับ
ครับ อืม
ก็คือเฮาเฮ็ดไว้ใส่ไว้ถ้าฝึกถ้าถ้าอันนี้นะครับว่าน้อย
ครับผม มีตัวอย่างบ่ครับนี่มีตัวอย่างขุมบ่
ตัวอย่างมีอยู่ครับตัวอย่าง
อ่า
ก็คือรุ่นแม่สาวจังสั้นก็ใส่เบอร์ เอ็ม ครับ
ครับ
แม่สาวรุ่นอายุอ่าประมาณขวบกว่าๆใส่เบอร์เอ็ม
ครับ
ครับ
อ่าถ้าแม่พันธุ์แบบนี้
แต่ถ้ารุ่นแม่พันธุ์นี่ใส่ใส่เบอร์ L ครับจะพอดีครับ
ใส่เบอร์ L นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวถ้ามีตัวอย่างเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับตัวอย่างมี มีตัวอย่างอ๋อนี่ที่แขวนอยู่ตรงอันไม้ไผ่นี่แม่นบ่
ครับครับเอาเอาเอาแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งไปเลยครับ
<laughs> รีวิวแบบบ้านๆเลยโอ้
<laughs> ครับบ้านบ้านบ้านบ่ต้อง
จูนไรเดอร์บ่มีปัญหาพี่น้องจูนไรเดอร์รีวิวแบบบ้านๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับอันนี้ก็สิเป็นไส้ไส้ เอส เอส ครับไส้ เอส เอสไส้น้อยก็คือเอาไว้เอาไว้ถ้าใส่ไอ้งัวน้อยอายุสี่ห้าเดือนนี่ครับมันมันสิมันสิสวยเข้ารูปกับกับกับไอ้ตรงดังมันพอดีครับ
เอส เอส ครับผม ครับผม อ่า อ่าตรงสั้นดังพอดีเนาะ
เราก็คือของเฮานี่สิเป็นสแตนเลสแท้ครับ
ครับ
บ่บ่ลอกบ่เป็นสนิม
ครับ
บ่ดำแล้วก็คางแก้มนี่จะเป็นงานเลเซอร์ครับ
ครับ ครับอืม
งานเลเซอร์สวย
อ๋อเลเซอร์ตัดแม่นบ่ครับนี่
แข็งแรง อ่าเลเซอร์ตัดครับสั่งตัดจากโรงงานครับขึ้นรูป
อ๋อโอ้สุดยอดเลย
ครับ
แล้วหนังนี่เป็นหนังแท้บ่
หนังแท้ครับรอยรอยเย็บเฮาก็
อืม อืม
สวยครับเป็นทรงเว้าครับ
นิ่ม
นิ่มครับ
นิ่มเนาะครับเนาะบ่ระคายเคืองกับผิวอ่า
ครับมันมันสีเข้ารูปพอดีครับเวลาเวลาเฮาใส่มันก็สิเข้ารูปกับดังงัวพอดีครับ
ครับ ก็แสดงว่าบ่ระคายอ่าบ่ระคายผิวงัวเรา
ครับ แล้วก็สิครับ
งัวที่เรารักหลาย
แล้วก็สิมีรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยก็คืองัวจักประมาณช่วงสิบเดือนแปดเดือนจังซี่เฮาก็ใส่ใส่เบอร์
ๆครับ ครับ
เอท ครับมันจะมันจะ
ครับช่วงบ่ถึงปี
ครับมันก็จะกระชับพอดี
ครับ
ถ้าเฮาใส่เบอร์ เอ็ม ไปเลยบางบางคนก็
มันสิหลวม
ว่ามันมันหลวมครับมันเบิ่งบ่งามตา
กินกินอั่นฟางกินไปกินมาคุ้มหลุด
<laughs> ครับแต่
<laughs>
คันรุ่นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยก็เฮาก็ใส่เบอร์เบอร์ เอ็ม ครับก็คือรุ่น
ครับ
สิบห้าเดือนขึ้นไปจังซี่เฮาก็ใส่เบอร์
ครับ
เอ็ม ครับ
ถึงถึงประมาณสองปีเนาะ
ครับ ก็คางแก้มอิหยังก็คือกันหมดครับแต่ว่าจำนวนพวกอ่าความยาวของของเชือกก็จะยาวขึ้น
แม่นบ่ อัน อืม ครับ
ใต้คางก็จะยาวขึ้น
อันนี้เพิ่นอันเฮ็ดไว้จั่งซี้คือหมายถึงว่าหมายถึงว่าขยับได้แม่นบ่
อ่าแม่นไอ้ตัวนี้มันสิเป็นตัวรัดคางครับเวลาเวลาเฮาดึงเวลาเฮาผูก
อ๋อ
มันก็เวลาเพิ่นเอาไปผูกโยงมันก็รัดคางเวลางัวดิ้นมันก็จะรู้จักว่าไปบ่ได้แล้วอยู่แล้วอิหยังประมาณนี้
อ๋อเราสิเอาเสือกมาต่อหม้องนี้แม่นบ่
แม่นครับเราใช้ตะขือเชือก
อ มใช้ตะขอต่อหม้องนี้
ครับ
อ๋อแล้วก็มีรุ่นใหญ่รุ่น L
รุ่นรุ่นแม่พันธุ์ครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น เอ็กซ์ แอล ครับใส่พอใส่พอพันธุ์แต่ว่าอันนี้เราบ่ได้เอามาไว้คอกคอกงัวเราครับคันคัน
ใหญ่กว่านี้อีก อืม ครับ บัดนี้ราคามันประมาณส่ำใดครับนี่ถ้าเป็นลักษณะ
อ่าอันนี้ไอ้สองอันนี้มันจะราคาเดียวกันครับหนึ่งพันห้าสิบบาทครับส่งฟรีครับ
ครับ ทั่วประเทศ
ครับ
ครับ
ก็แตกต่างก็คืออันนี้จะจะน้อยลงมาอีกครับน้อยลงมาเพื่อให้เราใส่
อ๋อ กระชับ
งัวน้อยกระชับขึ้นครับไอ้รุ่นนี้ก็จะเป็นเบอร์
ครับ ใส่
เอ็ม นี่พันสองร้อยครับส่งฟรีครับ
ครับส่งฟรีทั่วประเทศ
อันนี้พันสามร้อยครับส่งฟรีคือกันครับแล้วก็เอ็กซ์
ครับ อืม
แอล จะเป็นพันสี่ร้อยครับ
ครับ
แล้วก็สิมีเชือกจูง
ครับ
เชือกจูงก็มีครับ
เบิ่งโลดพี่น้องความพิเศษของของคอก
<laughs> เชือกจูงก็มีครับไอ้สำหรับผู้ที่อยากได้เชือกจูงก็คือเป็นตะขอทองเหลืองครับ
<chuckles> ครับ ครับ
เชือกนิ่มครับตัวนี้
อืม
ตะขอทองเหลืองก็
อ๋อเป็นเชือกนิ่มๆเลยพี่น้อง
ครับก็คืออยากอยากสั่งพิเศษก็ได้ครับความยาวตามความต้องการครับ
ครับ
ตะขอนี่ก็อยากเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับมีมีทุกรุ่นครับ
ครับ อ๋อมีทุกรุ่น
ครับตัวนี้ก็จะ
งัวน้อยก็ตะขอน้อย
ครับอยากอยาก
งัวใหญ่ก็ตะขอใหญ่เนาะครับเนาะ
<laughs> อยากได้
อ๋อหมายถึงว่าตะขอนี่ไปเกี่ยวใส่กับ
แม่นครับก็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 คือนี่แหละครับก็คือตัวตัวอย่างที่เราใส่กันเนี่ยครับคือตัวจริง
ไปเกี่ยวกับไอ้เม้าเลย อ๋อที่เห็นตัวแม่พันธุ์ว่าหั้นเนาะครับ
ก็คือเราเอามาใส่งานจริงนำแล้วก็มีพี่น้องเพิ่นมาเล่นคอกงัวนำเพิ่นอยากได้
อืม
ก็ก็แบ่งกันไปครับพอได้ใช้ครับ
ครับ อ่ะ บัดที่นี่
เชือกนี่เส้นละสามร้อยบาทครับถ้าความยาวนี่มาตรฐานเราสิเฮ็ดไว้
อ่ะ เชือก ความยาวเท่าใด
สองจุดห้า เมตรครับ
ครับ สองจุดห้า เมตรคือสามร้อย
ครับ ครับสามร้อยบาทครับ
บาทถ้าเพิ่มนอกจากนั้นกับเมตรละ
เอ่อถ้าเป็นห้าเมตรก็บวกไปอีกร้อยห้าสิบบาทครับบางคนก็จะสั่งห้าเมตร
บวกอีก สอง สองเมตรคือบวกอีก สอง เมตร บวกอีก ร้อยห้าสิบ
อ่าบวกอีกบวกอีกครับแม่นครับ
อ๋อ บวกประมาณเมตรละเจ็ดสิบห้าบาทบวกเข้าไป
ครับประมาณประมาณนั้นครับ
ครับ ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ
ถ้าคันอันนี้คันอันนี้สั่งสั่งต่างหากก็จะมีค่าส่งอยู่ครับค่าส่งนิดหน่อย
ครับอืม
แต่ว่าคันสั่งพร้อมขุมก็คือเราส่งให้ฟรี
ส่วน ถ้าตะขอนี่ ถ้าเฮาเอาใหญ่กว่านี้ก็สิแพงขึ้นกว่านี้อยู่บ่ครับ
ก็ก็แพงขึ้นนิดนึงครับบ่หลายบาทครับ
อืมบวกอีก ห้าบาท สิบบาท
ครับตามตาม <laughs> ตามสั่งครับ
<laughs> ตามสั่ง
ยี่สิบสามสิบบาทนะครับ
บ้านที่นี่ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ มีช่องทางการสั่งทางไหนเนี่ยครับเนี่ย
อ่าผ่านเฟซผมก็คือเฟซเด็กบ้านนอกธรรมดาครับ
ครับ
ผ่าน Facebook แล้วก็จะมีทางเบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์
อืม ครับ
หนึ่งหกห้า เก้าสี่เจ็ดสามครับ
ครับ ชื่อว่าหยังฮึ
อ่าตุ๋งครับ
ชื่อตุงนะครับ
ครับผม
สามารถสั่งได้
สั่งได้ครับส่งฟรีทั่วประเทศครับแล้วก็ของของเฮานี่สิมีมีตลอดครับบ่บ่ขาดตลาดครับก็คือ
โอ้ ส่งฟรี ครับ
สั่งมื้อนี้ส่งมื้อนี้ครับ
โอ้
มื้ออื่นก็รับของเลยครับ
สุดยอดนะครับ
<laughs> ครับผม
สั่งทาง อ่า
ทางเฟซก็ได้ครับทางเบอร์โทรหรือ add ไลน์มาในเบอร์โทรก็เลยก็ได้ครับอ่าเป็นของของขนส่งเอกชนครับก็คือครับส่งเร็วครับ
ครับ หรือว่า ขนส่งเอกชนนะครับ แล้วแต่บริษัทใดจังว่าเปิดบ่เปิด <laughs>
อ่าก็คือบริษัทที่เราส่งเนี่ยคือเปิดตลอดครับบ่มีวันหยุดครับ
โอ้ สุดยอดเลย
ก็คือช่วงหยุดยาวสงกรานต์ชดเชยนี่เราก็ส่งทุกมื้อครับ
ส่งได้โอ้
ครับ
สุดยอดเลยครับ
มื้อวานนี่ก็ส่งให้ฟาร์มใหญ่เพิ่นไปสามสิบสี่สิบเส้นครับ
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
อันนี้ ครับ
นี่คือความพิเศษของคอกไม้ไผ่ธรรมดาที่เพิ่นว่าที่บ่าวจูน
<laughs>
สนใจนะครับ อยากเข้ามาเบิ่งเพราะว่าบ่าวจูนก็สนใจ อ่า
บางคนเพิ่นก็สิเอิ้นเด็กบ้านนอกคอกไม้ไผ่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะครับ <laughs> บาง
คุ้มเนาะ คอกไม้ไผ่เพิ่นเอาสองอันมารวมกัน <laughs>
<laughs> บางเทื่อเพิ่นมาถามหาบางคนในบ้านเพิ่นก็อาจจะบ่รู้จักก็จั่งใดก็ทักแชตทักหยังมาหาผมเดี๋ยวผมส่ง
ครับ อ๋อ
ตำแหน่งให้ครับ
เพราะว่าอยู่นี่พิกัดคือบ้านคำเกิด
แม่นครับบ้านคำเกิดตำบลกระจาย
ครับ ตำบล ตำบลกระจายอำเภอน้ำปี
อำเภอป่าอ่าป่าติ้วครับ
อำเภอปะติ้วน้ำปีว่าซั่น
ครับ
อำเภอปาติ้ว
ครับ
จังหวัดยโสธร
ยโสธรครับ
นะครับ พี่น้องแต่ว่าอยู่นี่คือ อ่า กลางทง กลางไฮ่
ครับ
ไฮ่มันสำปะหลัง ไฮ่ยางโอ้ข้างหลังเบิ่งติล่ะพี่น้อง
ครับ หน้าแล้งเราก็สิมีแปลงหญ้านี่แหละครับ
ครับ
เปิดน้ำไปใส่แปลงหญ้าพวกหญ้า
อ๋อ ครับแปลงยางของเจ้าของ
พอพอ ครับของเจ้าของพอได้เกี่ยวหน้าแล้ง
อืม ครับผม สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศนี่บ่าวจูนมาเห็นบ่อยากถ่ายคลิปครับ อยากนอนก่อน <laughs>
<laughs> ลมเย็นดีครับอากาศดีเพิ่นมาเบิ่งว่าเพิ่นมาเอาขุมเพิ่นก็นอนเล่นคุยกันเล่นอยู่นี่ครับ
ครับ อืม เป็นอีก
แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะที่
กัน ครับ แต่ว่าผมนี่บ่บ่บ่ได้เลี้ยงดอกครับผุนคนเลี้ยงเพิ่นนั่งอยู่ครับ
ข้าม
<laughs> ผม
อ๋อเดี๋ยวให้เบิ่งคนเลี้ยง
ผมเป็นคนซื้อครับพ่อพ่อเป็นคนเลี้ยงครับครับ
อ๋อ น่ะผู้หล่อๆนั่นบ่
อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นมาเล่นมายามครับมาเบิ่งงัวมา
เออมาเบิ่งงัวงามนำ ครับผมสุดยอดครับ
คุยแลกเปลี่ยนกันครับ
ครับผมโอ้สุดยอดเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวเฮาปิดคลิปซะก่อนเนาะเดี๋ยวเฮามีคุยนอกรอบกันอยู่ <laughs> สำหรับคลิปนี้
ครับผม <chuckles> ครับ กลางวันมันก็สิมานอนพักผ่อนอยู่จั่งซี้ล่ะครับ อยู่ในร่มอยู่ในหยัง
ครับผม อันนี้คือลานให้งัวพัก
แม่นครับ
เออ
ก็คือ
บ่จำเป็นต้องหรูหรา
<chuckles>
มีรั้ว
ครับ
งามๆราคาแพงๆเนาะครับเนาะ
ก็ก็อยากมีคือเพิ่นอยู่ครับ บางทีก็อาจจะเห็นคอกเพิ่นงามงามก็อยากมีคือเพิ่นอยู่
<laughs> แต่ว่าแบบนี้มันก็เป็นอัตลักษณ์ของเราเดะ
แต่ว่าเราก็ ครับ ใช้แบบ
อืม
อ่า จั่งใดล่ะ เศรษฐกิจพอเพียงครับ
ครับ
เลี้ยงไก่ตี เลี้ยงไก่ตีก็มีขายเด้อครับ บ่แพงครับ
โอ้
สายพันธุ์ดีครับ <chuckles> ใหญ่นำบ่ทันครับ
<laughs> สายพันธุ์ดี
ไก่ตีก็ดาย
ขายไก่ตีพร้อมอ้าวเว้าแหน่มีขายหยังแหน่ขายงัว
ครับ ไก่ตีก็มีครับ ขายงัวครับขายไก่ตีครับ
ขายไก่ตี ขายเชือก ขายขุม
ครับผม
ขายหยังอีกบาดนี้
<laughs> บ่
<laughs> เบิดแล้ว
เบิดแล้วครับเบิดแล้วครับผม
เบิดส่ำนี้นะครับโอ้ สุดยอดเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเฮาปิดคลิปกันก่อนนะครับเนาะเอ่อขอบคุณอ่า
ครับผม ครับ จั่งใดก็อยากได้หยังก็ทักทักเฟซ
ครับผม
ทัก LINE มาเบอร์โทรเลยก็ได้ครับผม
ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณน้อง เอาลืมชื่อแล้วบาดเว้ากันดน
อ่าตุ๋งครับ ตุ๋ง
น้องตุ้งเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงามๆมื้อนี้ครับ
ครับผม
และก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนครับ หาเลาะแบบนี้ละเทิงเบิ่งงัวเบิ่งธรรมชาติแบบนี้แหละครับ ฝากพี่ต่อน้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีคร
คัรับผมสวัสดีครับ
บขอบคุณครับ